อัสสลามุอะลัยกุมเรามาอ่านข่าว นะจาก ไอ จี ก็คือข่าวใน นะช่องเพจ เนี่ย อัรรอบิตอฮ์อิชากุตไทยแลนด์ เกี่ยวกับการประกาศ นะข่าวของสำนักจุฬาราชมนตรี อิอลานุชัยคิลอิสลามีฟีมัมละกะติไทยแลนด์ประกาศ จาก จุฬาราชมนตรีในราชอาณาจักรไทย บิคุซูซีตะฮดีดิลเยามิลอาวลี เกี่ยวกับคุซูสแปลว่าเกี่ยวกับก็ได้นะแปลว่าโดยเฉพาะนะ เกี่ยวกับการกำหนดตะฮดีดการการกำหนดวันแรก มินชะฮรีซิลฮิจญะติ วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ชะรีเดือนซุลฮิจญะห์วะเยามิอีดิลอัฎฮาและเกี่ยวกับการกำหนด วันอีดิลอัฎฮาลิลอามีสำหรับปีฮิจรีสำหรับปีฮิจรี นะฮิจเราะห์ศักราชหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก كما أعلن شيخ الإسلام للمسلمين التايلانديين في جميع الأنحاء المملكة เสมือนที่ จุฬาราชมนตรีได้ประกาศ ให้กับบรรดามุสลิม ไทยแลนด์ บรรดามุสลิมที่อาศัยอยู่ในบรรดามุสลิมไทยแลนด์ ฟีจามีอินอันฮะ อิลมัมละกะติ ที่อาศัยอยู่ใน ทั่วราชอาณาจักรจามีอินอันฮะทั่วราชอาณาจักรมัมละกะ ทั่วราชอาณาจักรอันนี้คืออาณาจักรไทย อายะตะฮัรเรา ฮิลาลา ประกาศว่า นะแท้จริงพวกเขาก็คือบรรดานะผู้ที่รับผิดชอบในการ ดูจันเสี้ยว พวกเขาได้นะ พวกเขาได้เฝ้าดู เฝ้าดูฮิลาลจันเสี้ยวฮิลาลจันเสี้ยวลิตะฮดีดิลเยามิลอาวลเพื่อที่จะตะฮดีดกำหนดเพื่อที่จะกำหนดวันแรกคือวันที่หนึ่งมินชะฮรีซุลฮิจญะห์
เรียนร้องใหม่ลูก
ของเดือนซุลฮิจญะห์ วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ลิลอามิลฮิจรีสำหรับปี ฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก บะดากุรูบิชชัมซี หลังจากดวงอาทิตย์ตก กุรูบิชชัมซีดวงอาทิตย์ตก ยามัลอารบิอาอี ยามัลอารบิอาอีในวันพุธ อัลมุวาฟิกุ อัลมุวาอัลมุวาฟิกี วันพุธ นะวันพุธที่ตรงกับยี่สิบแปดมายู สองพัน สองพันยี่สิบห้า มีลาดีก็คือ คริสต์ศักราช วะกัดซาบะตัตรุยะตุฟีซาลิกัลยอม และแท้จริง รุยะห์ได้มีการเห็น ได้มีการเห็นจันทร์เสี้ยว เกิดขึ้น นะได้มีการยืนยันว่ามีการเห็นจันทร์เสี้ยวฟีซาลิกัลยอมในวันดังกล่าวนั้น วะบินาอันอะลาซาลิกะ อะลาซาลิกะยุอลินุอันนัลยอมัลอวัลมินชะฮริซิลฮิจญะฮ์ลิลอามิลฮิจรี และดำเนินตามดังกล่าวที่ได้กล่าวมา ยุอลินุ มีการรายงานมีการประกาศว่า ในว่าแท้จริงวันแรกจากเดือนซุลฮิจญะห์ ลิลอามีสำหรับปีฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก มุวาฟิกุน ตรงกับ ลิลยอมิลคอมีสวันพฤหัส อัลมุวาฟิกุ ตรงกับ ยี่สิบเก้ามายู เดือน พฤษภาคม ยี่สิบเก้ามายู นะตรงกับวันที่ยี่สิบเก้า นะพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า มีลาดีคริสต์ศักราชวะยะกูนุยอมัลอีด และก็วันวันอีดิลอัฎฮายะกูนุยอมุลอีดิลอัฎฮา มุบารักิ นะวันอีดิลอัฎฮา วันอีดิลอัฎฮามุวาฟิกันตรงกับลิยอมิสซับติตรงกับวันเสาร์ที่เจ็ด ยูนยูยูนิยูก็คือมิถุนายน สองพันยี่สิบห้ามีลาดีคริสต์ศักราช วะลินูฉันขอประกาศ นะ ฉันขอประกาศฟรี ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบแปดมายูมิถุนายนสองพันยี่สิบห้ามีลาดี นะ ชื่ออะไร นายไซยิดนาย เวดราเม มะ มะมิง มะมิงจิ รออีซูไฮอะนะหัวหน้า หัวหน้า ผู้ทรงคุณวุฒิ แห่ง จุฬาราชมนตรีมุนฟิซ คนมุนฟิซ คนผู้สนองรับ นะคำบัญชาจุฬาราชมนตรี